สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรพันธ์มากยิ่ง
ค่ะ ดิฉันนางสาวจิรพิญญาแสนศรี
พวกเราสองคนเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7 โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาล วันนี้พวกเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเยี่ยมชม
ปราสาทกู่กาสิงห์กันค่ะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะ ว่าปราสาทกู่กาสิงห์มีความสวยงามมากเพียงใด ก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปกันแล้วค่ะ
รู้ก่อน พิพิธภัณฑ์กู่กาสิงห์ ก็มาถึงแล้วนะคะ ปราสาทกู่กาสิงห์ค่ะ ก็คือด้านหลังของพวกเรานี้ ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปเยี่ยมชมปรางกู่กาสิงห์
ค่ะเราก็มารู้จักประวัติคร่าวๆของปราสาทกู่กาสิงห์กันก่อนดีกว่านะคะค่ะ
ก่อนนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ บริเวณด้านหลังของเรานี้นะคะก็คืออาคารโคปุระนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือซุ้มประตูทางเข้าออกของ
ปราสาทกู่กาสิงห์นะคะ
ปราสาทกู่กาสิงห์นะคะ ที่สามารถเดินเข้าออกระหว่างด้านในได้ค่ะ ถ้าพวกเราอยากรู้นะคะว่าด้านในเป็นอย่างไรก็ขอเชิญค่ะ เราเข้ามาด้านในแล้วค่ะ
ตัดไหม มาถึงไปทาย
ที่นี้นะคะก็คือพื้นที่ด้านในของอาคารโคปุระ ที่นี้จะใช้เป็น สถานที่แต่งองค์ทรงเครื่องของเทพเจ้าในสมัยก่อนค่ะ ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราก็จะไปเยี่ยมชมอาคารอื่นๆค่ะ พวกเราก็พอจะรู้ประวัติความเป็นมาคร่าวๆของปา
ปราสาทกู่กาสิงห์แล้วนะคะค่ะ แล้วด้านหลังของเรานี่ก็เป็นปราสาทองค์พระประธานนะคะ
ค่ะเราสองคนก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเยี่ยมชม
ค่ะ ไปเยี่ยมชมค่ะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ
ค่ะ นี่คือด้านในนะคะ
มากันเลย
ตามมาเลยค่ะ ขอเราอย่าลืมแบบสวยงามมาก ค่ะ ด้านในก็มีความสวยงามนะคะ
สวยงามมากค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ สวยงามมากค่ะ
แทน
ค่ะ ด้านในนะคะ
นี่ก็คือห้อง คฤหาสน์
ค่ะ ด้านใน ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ด้านในนี้นะคะ ก็คือห้องคฤหัสถ์ ค่ะ ตรงกลางนะคะ ตรงกลาง จะเป็นพื้นที่วาง ศิวลึงของพระศิวะค่ะ
ถ่ายเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยไป
ค่ะ ตรงกลางนี้นะคะก็คือ
โคนนทิ ซึ่งเป็นพาหนะของพระศิวะ
พาหนะของพระศิวะ ค่ะ ที่เหลือเพียงเท่านี้ก็คือ จะมีการลักขโมย ก็คือตัดหัวของโคนันทีไป เหลือแค่นี้ เขาเบิ้งบ่ออกเลยอ่ะ ไม่ถูกค่ะวันนี้
โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน
เอ้าวันนี้นี่ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนคุ้มไหมคะ
ก็ทั้งเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่ะ
ถ้าเหนื่อยนะคะ แต่ของพวกเรายังไม่หมดเท่านี้นะคะ อันนี้แค่เรียกน้ำย่อยค่ะวันนี้
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณเบียร์ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่เรามีวัตถุโบราณ
จริงเหรอคะค้นพบที่ไหนคะ
อ๋อที่กู่กาสิงห์ของเราแห่งนี้ละค่ะ มีวัตถุโบราณมากมายค่ะ ถ้าวันนี้คุณเบียร์อยากรู้มากกว่านี้ ดิฉันจะพาคุณเบียร์ไปเยี่ยมชม วัตถุโบราณกันค่ะ
วิฉันก็อยากเห็นแล้วสิคะงั้นพาไปเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะไป พันคะเหนื่อยจังเลยอะค่ะกว่าจะมาถึงเนี่ยค่ะ
โอ้ ค่ะถึงแล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์กู่กาสิงห์ค่ะ ถ้าเหนื่อยนะคะเราก็เข้าไปเยี่ยมชมด้านในจะเป็นโล่มเลย
ไปกันเลย
ไปดูความสวยงามนะคะ ค่ะก็ถึงแล้วนะคะ ประตูทางเข้าพิพิธภัณฑ์กู่กาสิงห์ค่ะ
ใช่ค่ะคุณอาพันธ์คะเขามีที่ให้ลงชื่อด้วยค่ะงั้นเราไปลงชื่อกันเลยดีกว่านะคะ
เชิญเลยนะ ค่ะลงชื่อก่อนนะคะ
ไป ไม่ไกลอ่ะ
ลงชื่อก่อนนะคะก่อนจะเข้าการเยี่ยมชม มีแผนที่ด้วยนะคะการเยี่ยมชมค่ะ คุณเบียร์คะ
ที่เรานะคะ
ลงชื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปเยี่ยมชมด้านในค่ะ
ดูห้องค่ะ
อันนี้ก็มีความสวยงามนะคะ แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์
ค่ะ นี่คือหน้าบันสลักภาพกฤษณะโทวันธนะนะคะมีอายุ ราวพุทธศตวรรษที่ 16 เลยนะคะ
ค่ะมีความสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือ
สลัก ลูกพระอินทร์ประทับนั่ง
เหนือหน้าการ
ใช่ค่ะ
มีความสวยงามมากเลยค่ะ ไม่เคยพบที่ไหนเลยนะคะ
อันนี้ก็อายุราวศตวรรษที่ 16 เหมือนกันนะคะ
ไม่เคยพบที่ไหนเลยค่ะ ค้นพบที่เดียวแห่งนี้เลยค่ะ กู่กาสิงห์
คุณอาราพันธ์มาทางนี้ค่ะ
ค่ะ
มาทางนี้เร็ว
มาทางนี้เลยนะคะ
โอ้โห แสดงว่าต้องนานมากแล้วนะคะ
สงสัยจะเป็นภาชนะดินเผาอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มีความสวยงามมาก แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ
ใช่แต่หน้าหมดแล้ว อันนี้คือประติมากรรมรูปบุคคลใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอ้โหคนพบ
นานมากแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความเป็น เป็นไทยของเราอยู่ คุณพบที่เดียวจริงๆค่ะ มีที่เดียวที่เดียวค่ะ สำหรับด้านหลังและด้านหน้าของเรานี้ก็คือกู่โพละคังนะคะ ที่เรียกว่ากู่โพละคังก็คือในสมัยก่อน คนเฒ่าคนแก่จะได้ยินเสียงระฆัง ดังมาจากที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะกูโพละครังนะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอโลคยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลตั้งแต่สมัยเก่าแก่นะคะ จะ รักษาคนเฒ่าคนแก่ค่ะที่เจ็บป่วย
ค่ะในปัจจุบันเราเรียกว่าโรงพยาบาลค่ะ
จะพาไปเมืองอีกหนึ่งที่ ค่ะ
และเราจะพาไปดูอีกหนึ่งที่นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้ำในบ่อนี้นะคะ จะไม่มีการลดโดยเด็ดขาด จะมีน้ำเสมอ มีน้ำเต็มอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ
ค่ะ ด้านหลังนะคะของเราก็คือ
เขากำลังบูรณะ
กู่โพระฆังนะคะ ก็ กำลังบูรณะให้มันดีขึ้นค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปดูอีกที่หนึ่งกันต่อเลยนะคะ มาเถอะ
ค่ะสำหรับด้านหลังของเรานี้ก็คือกู่โพนวิทย์ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
เวชกุดีค่ะ
ค่ะสำหรับที่นี้ก็คือ เป็นห้องน้ำสำหรับพระสงฆ์ในสมัยก่อนค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถกำหนดอายุได้ในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ค่ะ ซึ่งจะเป็นศิลปะเขมรแบบบาพวนค่ะ
เอาเลย
เอาละค่ะ เราก็เที่ยวชมนะคะ ปราสาทกู่กาสิงห์แล้วก็พิพิธภัณฑ์นะคะมาทั้งวันแล้วเราก็เหนื่อยกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะคะที่
สนใจที่จะมาท่องเที่ยวนะคะ พื้นที่
มาได้ที่นี่เลย
มาได้ที่นี่กู่กาสิงห์นะคะตำบลกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เชิญเพื่อนๆได้เลยนะคะ คนที่มีความสนใจที่จะมาดูพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามแห่งนี้ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
งั้นพวกเราลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย